สวัสดีครับพบกันอีกแล้วบ่าวตีคนเดิมครับวันนี้ นี่ครับวันนี้มาล่าสมบัติกันอีกแล้วครับเพื่อนๆนะครับวันนี้มาล่าสมบัติกันตรงนี้นะครับด้านหลังผมนะครับ ดูที่ตรงนี้จะมีอะไรผมล่าสมบัติบ้างนะครับมา ลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรให้สแกนหาบ้างครับตรงนี้ นะครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนตรงนี้เคยเป็นตลาดนัดนะครับดูว่าจะมีเหรียญมีอะไรบ้างไหมนะครับมาลองดูกันนะครับ ตรงนี้มี ไม่รู้อะไรดูสิ นี่เหล็กครับเหล็ก นี่เหล็ก เหล็กครับเหล็ก หาใหม่ แถวนี้มีครับท่านดูที่อะไร ออกมา มีอะไรดูสิ ไม่ใช่ หายแล้ว นี่ นะครับ ลวดตะปู ได้แล้วครับ สองอันละ ต่อ ตรงนี้อะไร ไหน เตะกระดูกหมาก่อน กระดูกหมา แถวนี้ ยังอยู่ อ๋อนี่ ไง อะไรอ่ะ นี่ ตะปู ตะปูตัวเริ่มเลยเพื่อนเอ้ย ไม่รู้อะไรตะปูครับ ตะปู ไหน ดังอีกแล้ว อ๋อ นี่ ฝาลิโอ ฝาลิโอ ตัวนี้สิ นี่ น่าเป็นตะปู ตะปูครับ ตะปูครับตะปู แถวนี้ มีเสียงดังอยู่แถวนี้ อะไรวะ ตะปูเยอะตะปูเยอะจริง หายครับ นี้ หรือว่าของดังอ่ะ วะ อันนี้ เนี่ยไม่ต้องเลยพี่เหล็ก ลวดยาวเลย เฮ้ยแถวนี้มีดังนี่ว่ะ อะไรเดี๋ยวสิ งานทั้งนั้นเลย ดัง มีอะไรแถวนี้ มีดังเลยว่ะ นี่นะ อะไรมันดังอยู่แถวนี้ นี่ด้วย ขวา ดัง อะไรเนี่ย เพื่อนอะไร ได้อะไรมาเนี่ย นี่ ดูเหมือนเหรียญพระ ดูดิเพื่อนๆเฮ้ย ชิ้นโบแดงเลยเนี่ย เฮ้ยเหรียญพระ หลวงพ่ออะไรมองรู้ไหม โอ้โห โอ้โหเช็คก่อนแล้วเพื่อนได้เหรียญแล้วเหรียญพระนะครับ โอ้โหโชคดีเลยฮ่าฮ่าเหรียญพระอะไรไม่รู้เพื่อน ใช่เลย นี่ครับได้เหรียญพระเหรียญหนึ่งนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไร เหมือนหลวงพ่ออะไรดูสิข้างหลัง ผมก็ดูพระไม่ค่อยเป็น แต่ได้พระเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหโชคดีเลย นะครับนี่ ว่าไม่ดังจังได้พระเหรียญนะครับวันนี้หาต่อตอนนี้ต้องมีสมบัติแน่นอนเลยครับเก็บไว้เก็บไว้ โอ้โห เจ็บเลย ได้พระหนึ่งเหรียญ โอ้วันนี้โชคดีแล้ว ดูต่อดิ พระอะไรมาแอบอยู่ตรงแถวนี้มัน ได้พระกลบ เราหาเสร็จเราต้องกลบคืนนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้อีก เรื่องนี้มีอะไร ตรงหน้านี่มีของนี่หว่า อ๋อเหล็กเหล็กครับเหล็ก ตรงแถวนี้มีของครับเพื่อน วันนี้ไม่เสียเปล่าครับ วันนี้ไม่เสียเปล่า ได้พระมาเหรียญหนึ่ง ตรงหน้านี่ มีอะไร ดูสิเนี่ย ตรงหญ้ามีของ โอ้ย ที่ดังแยะไม่ดัง ที่ดังเยอะแยะไม่ดังมาดังอยู่แต่โปรงหญ้าอีกแล้ว ฮะ แค่นี้เหรอ โอ้ยเฮียอะไร โอ้ดังยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ เฮ้ยดังจัง เฮ้ยเพื่อนเหรียญห้า ได้เหรียญห้าแล้วครับ เหรียญห้าครับเหรียญห้า นี่ขอบอย่างนี้เหรียญห้าครับ ได้เหรียญห้าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่เสียเที่ยว นี่ ยังมีดังอีก ได้เหรียญห้ามาเหรียญนึงครับเหรียญห้า เก็บไว้นะครับของละ องค์ย่านี้ได้ของครับ ได้เหรียญห้าเหรียญนะ ต้องมีของตรงนี้ อ๋อนี่ ไม่รู้อะไรออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูที่อะไร นี่ ว่าอย่าบอกตัวที่ของ เนี่ย <laughs> ขวด ลิปโตนี่ โอ้โห ขวดนี้โคตรลึกเลยอ่ะ โอเคนี่เพื่อน ไหนขุดแล้ว ออกมา ขวดนี้ขุดแล้ว นี่ เพื่อนดู เออฮะเอ็มร้อยเนี่ยขวด ลึกลับเลยอยู่ แล้วนอนเลย อะไรวะ ไอ้ขวดลิปโพมันเริ่มเทิมเลยอ่ะ ไปต่อ ที่ได้เหรียญมาตามเหรียญได้พระมาองค์
โอ้ได้ค่ะ ทำ YouTube
ตรงนี้มันเคยเป็นตลาด เคยเป็นตลาดโอ้โหนี่ไอ้พวกนี้มาได้พวกนี้เนี่ยได้มาตะปู ไม่ได้ตังค์ได้ตะปูอย่างเงี้ย เราไม่ได้หวังอะไรเราก็หา
เนี่ยพี่ผมเห็นมันดัง
ไหนฝาโก๊ะก็ดัง
อ๋อ
ดังหมดแหละที่เป็น โลหะคือ ตอนนี้ฝาโก๊ะเยอะ มีน้องๆมา <laughs> สองคนเห็นปะหน้าตาหล่อเพี้ยวเลย ติดตามและช่อง YouTube
อยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่ตลาดนี่
ใช่
ตั้งซื้อ100 กว่าบาท ซื้อใน ลาซาด้า อ๋อตะปู น่าจะไม่มีอะไรนะครับวันนี้มีน้องๆมาช่วยดูสองคน นะครับ ครับวันนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ครั้งหน้าไปหาไปล่าสมบัติที่ไหนเดี๋ยวเจอกันนะครับครั้งนี้ก็ จบแค่นี้นะครับใต้ทางด่วนตรงนี้ก็เป็นตลาดนัดนะครับเพื่อนๆ ก็ได้เหรียญอยู่นะครับกับพระนะครับ A1 Max ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับเพื่อนๆนะ ครับมาดูผลงานครับวันนี้ของที่มีค่าส่วนของที่ไม่มีค่าผมทิ้งมาแล้วนะครับเป็นเหล็ก ของมีค่าก็มี เหรียญนะครับนี่ยังเป็นเหรียญบาทแล้วก็เหรียญ5นะครับส่วนตัวนี้ผมว่ามีค่าหน่อยเป็นพระไม่แน่ใจพระอะไรครับ ดูเหมือนหลวงพ่อคูณแต่ต้องไปล้างนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไม่เสียเที่ยวนะครับใต้ทางด่วนตลาดนัดเรียบด่วนเก่าแล้วเลิกไปแล้วผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นเหล็กได้เยอะแต่ผมไม่ได้เอามานะครับเอาเฉพาะของมีค่านะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ขอบคุณมากเพื่อนๆทุกคนที่เข้าติดตาม อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบคุณรักนะ ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆลาด้วยน้องสองคนนี้นะครับวัยรุ่นขาใหญ่ใต้ทางด่วนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ